สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ปูนาไทยในต่างแดนค่ะเพื่อนๆ วันนี้ปูนาเอารถเข้าศูนย์บริการนะคะเพื่อนๆ ครบรอบปีนะคะ เราต้องเอารถมาเข้าศูนย์บริการค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ ก็รอคิวอยู่ค่ะ เพราะว่าเราต้องตามนัดนะคะเพื่อนๆ ปูนาก็รออยู่นะคะ
ดูค่ะเพื่อนๆรถใหม่ค่ะเพื่อนๆ ปี 2023 ค่ะเพื่อนๆ เป็นว่าวันนี้เรามาใช้บริการ แต่ว่าเราไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่าเราจะกลับมาใหม่เดือนมีนาค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาบอกว่า What is that they say, Daddy?
วันนี้เป็นอันว่ารถไม่ได้ใช้บริการนะคะเพื่อนๆ เพราะทางศูนย์เขาบอกว่าถ้ารถอายุครบ 5 ปี แล้วจะได้สิทธิพิเศษนะคะ ฉะนั้นรถปูนายังไม่ถึง 5 ปี เลยต้องรอช่วงเดือนมีนาค่ะเพื่อนๆ เขาถึงจะให้สิทธิพิเศษให้กับเรานะคะ วันนี้ปูนากับสามีเลยไม่ได้ใช้บริการกับเพื่อนๆ ก็กำลังจะขับรถกลับบ้านค่ะ ก็ดูบรรยากาศสองข้างทางกันไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ก็ประมาณบ่าย 2 โมงกว่าๆกับเพื่อนๆ รถไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ แต่อากาศวันนี้มืดครึ้มค่ะ ท้องฟ้าไม่แจ่มใสนะคะ วันนี้หลังจากวันที่ฝนตกนะคะ แล้วก็อากาศก็เริ่มแปรปรวนนะคะเพื่อนๆ ท้องฟ้าก็จะมืดครึ้มนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ไม่หนาวมากนะคะเพื่อนๆ อากาศเย็นสบายๆค่ะเพื่อนๆ ก็ขับรถไปนะคะ ก็ชมบรรยากาศสองข้างทางไปเรื่อยๆค่ะ อากาศก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ เมืองนี้นะคะเพื่อนๆ จะเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดอันดับที่ 3 ของรัฐฟลอริดาค่ะเพื่อนๆ ก็คนส่วนมากที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้ก็จะส่วนมากก็จะเป็นคนสเปนิชค่ะเพื่อนๆค่ะ เยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนทำงานตามสถานที่ต่างๆ ส่วนมากจะพูดภาษาแล้วก็เป็นคนสเปนิชกันค่ะ เยอะมากนะคะที่นี่ก็เหมือนเราได้มาเที่ยวต่างประเทศค่ะเพื่อนๆ วันนี้ขับรถสบายๆค่ะเพื่อนๆ รถไม่ติดค่ะ สะดวกสบายมากเลยค่ะ ดูไก่ค่ะเพื่อนๆ ไก่ตัวใหญ่มากนะคะ ไก่สองตัวอยู่หน้าร้านค่ะเพื่อนๆ สถานที่นี้จะเป็นร้านอาหารนะคะ เป็นร้านอาหารครอบครัวนะคะ เขา ร้านอาหารนี้เปิดมานานแล้วนะคะ ตั้งสมัยปู่ย่าตายายนะคะ จนมาถึงลูกๆหลานๆนะคะ เป็นร้านขายอาหารเกี่ยวกับไก่ค่ะเพื่อนๆทุกอย่างเมนูไก่นะคะ และอาหารที่นี่จะอร่อยมากนะคะเพื่อนๆ มองไปตรงโน้นกับเพื่อนๆที่เป็นตึกสูงๆนะเพื่อนๆค่ะ ก็จะเป็น downtown นะคะ เป็น downtown ที่ใหญ่แล้วก็จะมีติดกับน้ำนะคะ บรรยากาศสวยมากนะคะ ชมบรรยากาศสองข้างทางกันค่ะเพื่อนๆ ดูเมืองไปนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆค่ะ ที่นี่คือฟลอริดาอเมริกาค่ะเพื่อนๆ สภาพอากาศก็คล้ายๆบ้านเรานะคะ มีเครื่องบินลำใหญ่วิ่งผ่านด้วยค่ะ